بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องครับ ก็ได้เน้นถึงความเข้มข้นในการเป็นมุสลิมมา ตอนสองตอนแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องปัจจัยห้าสำหรับมุสลิมนั้นมันสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราเป็นกันอยู่แล้วแต่บางทีไม่ได้เน้นนะครับก็เลยมองข้าม ปัจจัยทั้งห้านั้นได้บอกกล่าวไปแล้วเมื่อครั้งก่อนว่า ลำดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของศาสนาที่ทุกคน จะต้องรักษา ทำให้ครบ ทั้งที่ชายและ ทั้งที่ห้ามก็ไม่ไปกล้ำกลายนะครับ ซึ่งถ้าผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้ที่ ต่อต้าน ผู้ที่ ทำการ เสื่อมเสียในอิสลาม คดีมันก็จะหนักนะครับสำหรับมุสลิมนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของมุสลิม ต่อมาก็จะมากล่าวถึงปัจจัยข้อที่สอง สำคัญไม่น้อยไปกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนี้ก็คือเรื่องของ อันนับส์ หลังจากอัดดีน ก็คือเรื่องของศาสนาก็มาหมายเลขสองก็คือเรื่องของ อันนับส์ อันนับสูที่แปลว่าเรื่องของชีวิต ชีวิต ชีวิตของคนนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ อิสลามให้ความสำคัญต่อชีวิต ชีวิตทุกชีวิตมีความหมายหมดละครับ จะต้องรักษา จะต้องไม่ไปทำลายชีวิต ไม่ว่าชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตอะไรก็ช่าง นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าให้ความคุ้มครองเฉพาะ ชีวิตที่เป็นมุสลิมไม่ใช่ครับ ทุกชีวิตแม้กระทั่งสิงสาราสัตว์คุ้มครองหมดครับ จะไปทำลายเล่น คึกขนอง ซ้อมเป้า ห้ามทั้งหมดครับ ห้ามทั้งหมดไปกล้ำกลายไม่ได้ครับต้องรักษาชีวิต นอกเหนือจาก ชีวิตที่มันเป็นพิษเป็นภัยอันนี้ไม่ว่ากฎหมายใดก็ต้องกำจัดทั้งหมดแหละครับ อย่าไปกล่าวหาอิสลามว่ารุนแรงกล่าวหาผู้ที่ใช้กฎหมายอิสลามว่าเหี้ยมมันไม่ใช่ครับ ที่จะเกิดความโหดเหี้ยมรุนแรงขึ้นนั้นมันเกิดอะไรมาก่อนทำไมคุณไม่ถามนะครับไม่ใช่อยู่ดีจับมาตัดหัวไม่ใช่อยู่ดีมันใจยิงซะมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ รายละเอียดก็คือ ในเรื่องของการ คุ้มครองชีวิตนี่ อัลลอฮ์ได้บัญญัติ การประหารชีวิตอัลกิซอสเอาไว้นะครับบอกว่า ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัดสินเด็ดขาด ยาอายุฮัลลซีนะอามานู โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย กุติบะอะลัยกุมุลกิซอซุฟิลกอตลา ถูกบัญญัติเหนือพวกเท่า เหนือพวกเจ้าแล้วให้ทำการ กิซอส ทำการประหารหรือลงโทษ ในเรื่องของ เอ่อการ เสียชีวิตหรือผู้ตาย ถ้าผู้ตายนั้น ถูกทำให้ตายโดยฝีมือของใครก็ช่าง ที่ ทำให้ตายโดยกดขี่ข่มเหงโดยไม่ถูกต้องเขาก็จะต้องโดนสังหารเกี่ยวกับชีวิตของคนนั้น ตรวจสอบว่าคนร้ายคือใครนะครับพอจับมาได้ก็หลังจากชัดเจนก็จะทำการกิซอสก็คือประหาร นี่คือความถูกต้อง จะบอกว่าโหดก็ไม่โหดครับเพราะว่าอัลญะซาอูมินจินซิลอามัน ตอบแทน ในการกระทำ ชนิดเดียวกันกับที่ผู้กระทำได้กระทำไปฆ่าเข้ามาก็ต้องโดนฆ่านะครับ ไปฆ่าเข้ามาก็ต้องโดนฆ่า ไปถึง ตอนปลาย ของอายะห์ที่บอกว่า เจ็ดสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวะละกุมฟิลกิซอซิฮายาตุยาอุลิลอัลบาบละอัลละกุมตัตตะกูนสำหรับพวกท่านในเรื่องของการลงโทษประหารชีวิตน่ะเป็นการเพื่อให้เหลือไว้ซึ่งการดำรงชีพ โอ้ผู้มีสติปัญญาทั้งหลาย หวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้ยำเกรงถามว่าฆ่าตายมันจะลงยงชีพยังไงเอาลองดูให้รอบคอบสิครับ สมมุติว่า คนไปฆ่าเขามาเป็นคนร้ายใช่ไหม ถ้ากฎหมายเฉยปล่อยไว้ คนคนนั้นก็จะย่ามใจ ก็จะไป ฆ่าคนอื่นต่อ นะครับ เพราะฆ่ามาแล้วไม่โดนจัดแจงลงโทษไม่ถูกอะไรทั้งสิ้นก็ได้ใจก็ตายกันไปทีละคนสองคนเป็นผลพวง ก็สุดท้ายก็จะตายกันหมดใช่ไหมฆาตกรก็ยังอยู่นั่นส่วนหนึ่งหรือไม่ก็ ในเรื่องของการลงโทษด้วยกับ การประหารชีวิตนี่ จะทำให้เป็นเยี่ยงอย่างและ สร้างความเข็ดหลาบ สำหรับคนที่คิดจะฆ่าคนด้วยความ กดขี่ข่มเหงหรือด้วยความ อารมณ์ บาดใหญ่ที่ชอบฆ่าคนได้เพราะว่า ไปฆ่าเขามาก็ถูกฆ่าก็จะทำให้ รู้สึก ขึ้นแล้วก็ทำให้ เกิดความครั่นคร้ามต่อการที่จะถูกประหารได้ ก็เหมือนกับว่าทำให้คนที่ยังไม่โดนฆ่านั้นรอด เพราะอีกเท่าไหร่ถ้าไม่จัดแจงฆาตกร ผลพวงต่อมาที่ฆาตกรคนนั้นจะไปทำนั้นมันไม่เป็นที่หยุดยั้งหรือ คนที่แค้นนะครับที่เป็นทายาท ก็จะลุกขึ้นมาล้างแค้นแทนญาติตนที่ ถูกฆ่าไปนั้นก็จะทำให้หมดไปทีละคนสองคนผลสุดท้ายก็ตายกันในวงกว้างมากต่อมากดังนั้นกุรอานจึงพูดไว้ถูกต้องเลยนะครับว่า อัลกิซอสหรือเรื่องกิซอสนี้จะทำให้ เกิดดำรงชีวิตกันอยู่นะครับ ฟิลกิซอสวะละกุมฟิลกิซอซิฮายาตุน มันก็จริงนะครับก็ต้องอธิบาย บางคนบอกว่าเอ๊ะก็ฆ่าแล้วมันจะทำให้เป็นได้ยังไงล่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ไปตัดไฟแต่ต้นลมจับฆาตกรมา จัดแจงซะการฆ่าก็จะยุติลงนะครับ นั่นก็ตอนหนึ่ง และ ในเรื่องของการรักษาไว้ซึ่งชีวิตโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในศีลในธรรมคนที่ดีๆแม้กระทั่งไม่ได้อยู่ในแวดวงของอิสลามก็เป็นคนดีที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้อื่นก็ต้องรักษานะครับ รักษาเป็นการ ดำรงไว้ซึ่งชีวิต ที่ดีนั้น ด้วยความรอดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ จึงมีบัญญัติห้ามไม่ให้บุกรุกในเรื่องของชีวิตไม่ให้ไปกล้ำกายในเรื่องของชีวิตแม้กระทั่ง ชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตมนุษย์เป็นชีวิตสัตว์ก็ก็ห้ามเอาไว้นะครับยกเว้นว่า ฆ่าเพื่อจะยังประโยชน์เช่นฆ่าเพื่อที่จะทำอาหารเพราะว่าเป็นความสมดุลอย่างหนึ่งนะครับสัตว์โลกนี้ถ้าหากว่าไม่ จัดแจงมันก็จะล้นโลกเหมือนกับพระผู้เป็นเจ้าสร้างมาเนี่ย มันสมดุลในเรื่องของสัตว์เหมือนกัน บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีเสือสิงห์ มาไล่จับสัตว์อื่นกินก็มันเป็นวิธีสมดุลของธรรมชาติที่สร้างไว้นะครับ อย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งก็มีแต่ทั้งหมดมันจะสมดุลก็ในเรื่องเหล่านั้นมันจัดแจงกันเองนะครับก็อย่าได้ไปเข้าใจผิดนะครับ แต่ว่า ถ้าไปทำโดยพละการเนื่องจากฮึกเหิมเนื่องจากย่ามใจ ก็อันนั้นจะถือว่าเป็นการละเมิดนะครับที่ถูกห้ามเอาไว้แต่ทางศาสนาโดยเฉพาะอิสลามนั้น ถ้าจะฆ่าชีวิตสัตว์ ที่เอามายังประโยชน์เป็นอาหารให้กับ ชีวิตอื่น ที่เป็นสัตว์โลกเหมือนกันก็คือมนุษย์อันนี้ก็อนุญาตนะครับอนุญาตเพราะว่าสัตว์เหล่านั้นมันก็ ไม่ได้ มีขอบเขตจำกัดถ้าไม่เป็นอย่างนั้นอาจจะล้นแผ่นดินก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าทำเนื่องจากฟุ่มเฟือยจนเกินไปนี่บางชนิดอาจจะหมดไปก็ได้นะครับ อาจจะหมดไปก็ได้ อย่างกับเช่นบางที่จึงออกมาตราเป็น เป็นสัตว์สงวน เพราะว่ามันจะสูญพันธุ์นั่นเอง พี่น้องครับในเรื่องของชีวิตนี้เป็นสิ่งมีคุณค่านะครับ ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าท่านได้ทรงโปรดปรานแล้วก็เมตตาพระองค์ก็ได้ให้เกิดมานะครับดังนั้นคนที่ไปล่วงละเมิดชีวิตเขาเรียกว่าฆาตกรอัลญานีภาษาอาหรับเรียกว่างั้นครับก็ เป็นต้นเหตุของความรุนแรงอย่างหนึ่งเหมือนกัน ศาสนาจึงได้ห้ามเอาไว้นะครับในเรื่องของการ ฆ่าชีวิตบริสุทธิ์นะครับ เพื่อการอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัย เพื่อความร่มรื่นของการดำรงชีวิตบนโลกใบนี้นะครับก็ต้องรักษากฎและก็กติกา ถ้าหากว่า ทราบ ถึงฆาตกร ทราบถึงคนที่มีเจตนาจะทำการสังหาร ก็ คนผู้นั้นจะต้องได้รับความผิดตามสถานภาพไป จะได้รับความผิด ตามสถานภาพ ตามมาตราที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้อง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่มีหน้าที่เท่านั้นที่จะปฏิบัติการปลิดชีพได้ เพราะ เป็นหน้าที่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่า คนคนนี้ เป็นฆาตกรมีสิทธิ์ที่จะเก็บเขาซะ ท่านจะมีความผิดนะครับเพราะ ท่านไม่มีหน้าที่ ที่จะทำแบบนั้นแต่มีหน้าที่ที่จะช่วยชี้ช่วยบอกช่วยเป็นต้นเหตุให้หาคนร้ายได้นั้นต้องช่วยทำนะครับ ปกปิดไม่ได้นะครับ คนที่ช่วยคนร้ายนี่ ตกในข้อคดีที่เรียกว่า ถูกสาปแช่งจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ มันอาวามุฮดิซันหะดีษบอกนะครับ คนที่ ช่วยเหลือ มุฮดิษ ถ้าอ่านมุฮดิษก็คือคนร้ายที่เป็นฆาตกร ช่วยพาหนีช่วยปกปิดช่วย ให้พ้นคดี นะครับก็จะโดนสาปแช่งจากพระผู้เป็นเจ้าหรือมุฮดัสคนที่ทำลายศาสนาคนที่ต่อเติมคนที่ตัดทอนก็ อ่านหะดีษได้สองแบบนะครับมุฮดิษกับมุฮดัสถ้ามุฮดิษเป็นคนร้ายฆาตกรถ้ามุฮดัสคนที่ต่อเติมศาสนาก็จะโดนสาปแช่งจากพระผู้เป็นเจ้าด้วย นอกเหนือไปจากถ้า มาเปลี่ยนศาสนาแล้วก็ก่อกวนให้ศาสนาปั่นป่วนก็จะโดน โดนคดี ถูกประหารเหมือนกัน คนแบบนั้นนะครับก็ด้วยข้อชี้ขาดของทางศาสนาจากอัลกุรอานและหะดีษเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สองประเด็นแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนมุสลิมเราเป็นอย่างมาก จากเรื่องของศาสนาก็มาประเด็นที่สองเป็นเรื่องของชีวิตนะครับที่จะต้องรักษาแล้วก็ที่จะต้องจัดการถ้าชีวิตนั้น เอ่อเป็นชีวิตที่ชั่วร้าย ก่อกวนอยู่แล้วทำให้ชีวิตอื่นล่มจม ทำให้ชีวิตอื่นระส่ำระสายอย่างนี้ก็อยู่ร่วมโลกชีวิตเดียวกันไม่ได้ก็ต้องจัดแจงไปด้วยมาตราและบทบัญญัติที่ทางศาสนาวางเอาไว้อัลฮัมดุลิลลาห์เพราะฉะนั้น ใครที่ฟังบางทีก็นึกว่ามันรุนแรงไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่ามันผิด ก่อนที่จะถูกจับได้ก่อนที่จะถูกเปิดโปงนี่ถ้าท่านเลิกท่านเปลี่ยนพฤติกรรมนี่ เหมือนกับไม่ได้มีความผิดนะครับหมดจดครับ แต่ก่อนที่ถูกจับได้นะครับ แต่ถ้าถูกจับได้แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาครับก็ต้อง จากลาไปเพียงตรงนี้ก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลา นบียินา มุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์